โอ้ สบายสบาย
Sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย
ตามมึงเหรอนะไม่ฉันโต
ไม่ตั้งใจนะครับพี่ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
อืมนุ่มจุงเบย หล่อจัง
ใช่ แล้วนี่มันตัวอะไรวะ
เอาไปดิ
อย่า
เอาไปดิ
อย่า
เอาไป เอามา เอามา
ช่วยด้วย
เฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เรื่องของมึง ไม่ใช่ เดี๋ยวเข้ามา นี่เลแมน เอิดทนนาน